ไมค์ของ NTS นะคะ มีด้วยกันหลายรุ่นเลย
ตอนนี้กำลังทำการทดสอบไมค์สายนะคะของ NTS รุ่น B48 นะคะ ฮัลโหลตัวนี้เสียงจะ บางกว่า แต่มีความชัดมากกว่านะคะ ถ้าให้แนะนำก็คือรุ่นนี้เอาไปใช้กับ ลักษณะของงานพูด หรือใครที่เป็นคนที่มีโทนเสียงหนาอยู่แล้วเนี่ย แล้วอยากได้ไมค์ที่เสียง มีติดปลายแหลมเยอะๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำรุ่น B48 เอาไปใช้ร้องเพลงได้
ที่ดูคล้ายคล้ายว่าเธอนั้นรัก คงเป็นเพราะฉันคิดไปเองทั้งนั้น
อันนี้รุ่น B48 นะคะ หน้าตาแบบนี้ วัสดุก็น้ำหนักพอดีมือนะคะ แล้วก็สวิตช์เปิดปิด ก็แข็งแรงค่ะ ไว้เป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นไมค์อีกรุ่นหนึ่งของ NTS นะคะ เป็นรุ่น B58 ค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ ไมค์รุ่น B58 ของ NTS ตัว body จะเป็นโลหะนะคะ อันนี้เป็นสวิตช์ เปิดปิดแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดู voice ค่ะ B58 ของ NTS นะคะ
ฮัลโหล12 ตัว B58 นะคะ รู้สึกได้เลยนะคะว่าให้เสียงที่มีความหนามากกว่ารุ่นอื่น
แล้วก็ตัวนี้เป็นไมค์รุ่น B68 ของ NTS นะคะ มาดูข้างในค่ะ หน้าตาสวิตช์ก็เป็นแบบนี้ ด้วยความที่สเปคของไมค์ NTS ทั้ง 4 รุ่นนะคะ สเปคใกล้เคียงกันเลยนะคะ ต้องมาดูว่าเวลาร้องแล้วผู้ใช้งานรู้สึกแตกต่างกันยังไงอีกหนึ่งนะคะ
ตอนที่พูดก็รู้สึกว่าเสียงใส ชัด ตอนนี้กำลังทดสอบเสียงของไมค์รุ่น B68
รุ่นที่จะมาเปรียบเทียบกันรุ่นสุดท้ายนะคะ คือรุ่น D-58S นะคะ แบบนี้ ก็ดูเท่ดูดันเลยนะคะ แต่เดี๋ยวต้องมาลองเสียงกันดูค่ะ อ้อก่อนจะลองเสียงก็มาลองดู voice ก่อนนะคะ voice ใหม่จะเป็นแบบนี้ค่ะ
หรือฉันคิดไปเอ
ทดสอบ ทดสอบ
ง